สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ พี่น้อง เมื่อวานเนี่ยก็คุ้มเบิ่งแต่ อันคลิปนะคะ ในอันช่อง YouTube นะคะกับการที่เขาอัปเดตนะ ในเรื่องของญาติของพ่อๆนะคะ ทุกคนเนาะ ของลุงนะคะ ลุงของลุงนะคะ ลุงเขยของพ่อๆนะคะ ที่ไปคอมเมนต์ ในอันเพจผู้ใหญ่บ้านนะคะ ว่าเอาลูกไปทำคอนเทนต์ทำไม พี่น้องหมู่เจ้าเข้าไปส่องเบิ่งเด้อในช่อง ของป้าเพิ่นน่ะ ของพี่สาวพ่อๆนะพี่น้องถ่ายแต่รูปนะคะถ่ายแต่คลิปหลานนะคะ นะคะ และก็มีช่วงที่เพิ่นออกรถคันล่าสุดนี่พี่น้อง เพิ่นถอนเงินออกมา 500,000 บาทนะคะ แล้วป้าเพิ่นก็บอกว่าเงินนี่ได้มาจากหลานล้วนๆนะ ถ่ายคลิปหลานล้วนๆนะคะ ผู้น้าเพิ่นน่ะหากินกับหลานนะคะหวงไว้นะคะพอเจ้าของ บัดผู้ใหญ่บ้านถ่ายว่าเอาลูกไปเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดหยังบัดเจ้าของหวงไว้ถ่ายนะคะ เจ้าเห็นแล้วก็คันแข้วนะคะ คันเขาบ่คอมเมนต์จั่งซี้ อัน FC ก็บ่ถล่มทลายดอกพี่น้อง อันพ่ออันลุงเขามาเว้าจั่งซั้นว่าเอาลูกไปทำคอนเทนต์ทำไม แล้วก็ไปทำคอนเทนต์ก็ไปร้านรองเท้ามือสอง มันผิดกฎหม่องใดพี่น้อง มันผิดกฎหม่องใด ลูกก็ลูกเขา ไปถ่ายทำคอนเทนต์ก็ว่า เอ้ย บัดซุมหมู่เพิ่นนะ ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ ไอ้คุณยายนาริตะก็ออกมาถ่ายคลิปกับพวกนาริตะโตเกียวอีกแล้วเด้อพี่น้อง แต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเพจใหม่ซื่อๆแต่ว่า เป็นเพจเก่าเนี่ยเปลี่ยนชื่อเพจซื่อๆนะคะก็ถ่ายรูปโตเกียวนาริตะนี่แหละ ก็หากินกับนาริตะกับโตเกียวนี่แหละ พี่น้องหวงไว้ถ่ายเองนั่นแหละ เรื่องของเรื่องน่ะหวงไว้ถ่ายเองหมู่เจ้า หมู่เฮาล่ะสงสารแต่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ สงสารผู้ใหญ่บ้านเนาะ บ่น่าเข้ามาคอมเมนต์จั่งซี้ดอกญาติทางพ่อๆน่ะ สุดยอดนะคะ นิสัยนะ เห็นแก่ตัวนะคะ พวกเห็นแก่ตัวนะคะนิสัยทางพ่อๆนะ คักหลายพี่น้องเว้ามาแล้วก็สูนนะคะ พวกเฮานี่ขนาดเฮาเป็นแค่ FC นะ เฮายังสูนนะคะข้อยเบิ่งคลิปอันหลายๆคลิปนะ ข้อยเห็นแล้วข้อยก็เสียใจแทนอันผู้ใหญ่บ้านนะ การที่คุณมาคอมเมนต์ลักษณะนี้ บ่แม่นเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านแย่ลงเดะเฮ็ดให้พวกหมู่เจ้านั่นแหละแย่ลงนะบ่แม่นว่าเฮ็ดให้พวกหมู่เจ้าดีขึ้นเดะ ไปหวงไผบ่หวง ไปหวงพ่อในไส้นะคะ ลุงเคนพ่อในไส้เด้อ บ่แม่นพ่อนอกไส้นะคะ จั่งสิมาบ่มีสิทธิ์เอาลูกไปทำคอนเทนต์นะคะ